ความเมตตาที่ไร้ที่สิ้นสุด บุ๋ม ปนัดดาเปิดโรงครัวให้ประชาชนในงานพระราชพิธีพระบรมศพ ในเวลาที่ประชาชนทั่วประเทศต่างเดินทางมากรุงเพื่อร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการจัดตั้งโรงครัวเพื่อให้บริการอาหารฟรีแก่ประชาชนเป็นการแสดงความเมตตาและความกรุณาใจที่ยิ่งใหญ่ดาราจิตอาสาอย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีผู้ใฝ่ฝันในการทำดีในฐานะประธานมูลนิธิองค์กรทำดีได้เปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวดร.ปนัดดาวงผู้ดีเกี่ยวกับการเตรียมจัดตั้งโรงครัวมูลนิธิองค์กรทำดีณบริเวณหน้าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อให้บริการอาหารแก่ประชาชนที่เดินทาง มาร่วมงานซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่มีค่าในการลดภาระค่าใช้จ่ายในการทานอาหารขณะรอคิวเข้าด้านใน บุ๋มและทีมงานมูลนิธิองค์กรทำดี มีความตั้งใจที่จะทำอาหารเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทานอาหารขณะที่รอคิวเข้าด้านในบุ๋มกล่าว แต่ที่น่าสนใจคือการจัดโรงครัวให้บริการอาหารฟรีนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับบุ๋ม ปนัดดาแต่เธอได้ทำมาอย่างต่อเนื่องในงานสำคัญต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีความต้องการซึ่งเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการทำดีที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเธอ คำถามที่น่าสนใจคือการจัดโรงครัวให้บริการอาหารฟรีนี้จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริงหรือไม่และว่าจะมีการจัดโรงครัวในงานสำคัญอื่นๆในอนาคตหรือไม่การทำดีของบุ๋ม ปนัดดาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในการทำดีต่อสังคมหรือไม่คุณคิดยังไงมาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์กันเถอะ